สวมเสื้อให้แม่ค้าด้วย
ขอบคุณนะคะ
อืมแม่ค้าก็มารยาทงามมากเลยนะคะ
โอ้ยเหมาค่ะอืมมา
ขอบคุณลูกค้าด้วย
ค่ะ
เออแต่แท้ได้
อุตส่าห์มาเหมาแท้ๆได้
แต่แท้ได้นางงามเพิ่นน่ะ
อันนี้ระเบิดคอมนั้นระเบิดลาวแต่ไปใส่บ่ได้
อืม
คอมอยากมาหา
ปลาตลาดก็บ่ได้อึดแล้วว่ะ
บริการทุกระดับประทับใจนะคะ
ค่ะเออประทับใจ
คุณแม่คำตันค่ะ
ปลาตลาดก็บ่ได้อึด
ค่ะ
ไหว้ลูกค้าแทบจะกราบนะคะ
แล้วว่ะ
ผักบุ้งหนึ่งกำค่ะ
ผักบุ้ง
บังหน้าไว้ก็ได้
<laughs> ถ้า ฉันว่าถ้าเหมาสวนนี่อืม
แทบกราบวะ
คุณแม่กราบเลยนะคะ
คอมอยากขาย
ผักบุ้งหนึ่งกำคุณแม่ไหว้ไหว้ยิ่งกว่าค่ะ
สวนสวยงาม
ปลาด้วยค่ะ คุณแม่เอาปลามาขายด้วย หยิบปลามาด้วย
มีป่าด้วย
อ๋อมีหน้าถึงไหว้มีปลาด้วยเหมารอบ
โอ้ยลูกค้า วี ไอ พีเอง
อืม
ทั้งปลาสดๆนะคะ
นั่งค่ะคุณแม่ไปเก็บผักบง
ปลาสดๆแล้วก็ผักบุ้งด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ย่อลงหน่อยค่ะ คุณแม่ คุณแม่ย่อลงเบาๆนะคะ เลิศ มันเป็นบริการหลังการขายนะคะ บริการหลังการขายทุกระดับประทับใจค่ะ
ขอบคุณ
บายคุณแม่คำตันนะคะ ใครสนใจสินค้านะคะ
จ้าจ้า
ไม่ว่าจะเป็นปลานิลหรือผักบุ้งเชิญที่ร้านคุณแม่คำตันค่ะ